ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ กิจกรรมที่เป็น ตัวนี้นะครับ พันธมิตรการเดินทางป่าฝน นะครับ ตอนนี้คือได้เวลาแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่สนาม มันก็จะบอกว่าเข้าสู่สนามรบมีเงื่อนไขตามนี้นะครับ สี่ข้อของเราผ่านหมด เราเข้าสู่สนาม ครับ พอเข้ามาแล้ว เรา นี่ อันนี้คือพื้นที่นะครับ ดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน สีแดง นี่นะครับ ขยายไม่ได้ ดูอย่างเดียว นะครับ เข้ามาแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีใครเลย ขอให้นะครับ นี่มี คำอธิบาย มีเวลาหนึ่งชั่วโมง นะครับ ฝั่ง ฝั่งของเราสีแดง อันนี้ฝั่งของสีฟ้าเขา สี ของเราว่าสี อ๋อ เราต้องอยู่ในขอบก่อน ในกรอบ นี่ เรามาแล้ว เราจะทำไง มาลุ้นกัน เราจะกดยังไง อ๋อ นี่มันขึ้นละ อยู่ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บมันจะจัดมาเรียงไว้ให้ นี่นะครับ นี่นี่นี่ อ่า อันนี้เข้าเข้ามาเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะมีสมาชิกตัวนี้นะครับ ดูจากตรงนี้ สีแดงของ สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของสีฟ้า ของอะไร สี่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ นะ ตัวนี้ นะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยครับ อันนี้เป็นแผนที่คร่าวๆนะครับ สีแดงของเรา แล้วก็สีฟ้าของเขา ครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ พอเข้ามาแล้วเดี๋ยว เราจะลองดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้พื้นที่ว่าง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับ ฟื้นฟูจดหมาย ตอนนี้เข้ามาห้าแล้วครับ สมาชิกเข้ามาห้าแล้ว อันนี้คือพลังของเรา พอดีก่อนนี้เราออกออกล่าสัตว์มา เก้าสิบสาม นะครับ นะตรงนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอฟังกติกา เราก็พยายามดูสถานที่ให้ครบก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่าหนึ่งสิ่งที่จะต้องทำก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะเป็นไปได้ที่เราจะต้องยึด ช่องขนส่งทรัพยากร นะครับ ตรงนี้อ่า วิธีทำให้ไวคือตรงนี้กดปุ๊บแล้วมันจะเข้าไปเลย นี่ เราอ่านคำอธิบายนะครับ เกิดอะไรขึ้น ยังไม่เปิดนะครับ อีกห้านาทีจะเริ่มเปิด เวลาที่ต้องการสำหรับการครอบครอง ห้า นาที เวลาสิ้นสุดสำหรับการครอบครอง สิบ นาที ความจุประจำสูงสุดของขบวน แปด นะครับ คะแนนที่ได้รับเมื่อครอบครองก็คือ หกพันห้าร้อย สปีดการขึ้น คะแนนเร็วขึ้นหลังจากครอบครอง อืม ตัวนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือเราจะต้องนี่ครับ หลักๆก็คือตัวนี้ นี่ ตัวนี้ บุกที่หอมคุณ ตัวนี้แหละครับ นี่ ตัวนี้ อันนี้เหมือนกัน ตัวนี้ บอกอีกห้านาทีจะเปิด นะ อันนี้ก็คือเราเรารีบมาดูสถานที่คร่าวๆก่อน ขั้นสูง ประสิทธิภาพการรวบรวม เรามาดูสถานที่ก่อน นะครับ ดูสถานที่ ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ตัวไหนที่จะต้องยึดให้ได้มากที่สุด ช่องทางสี่ โอเคนะครับ อันนี้ประมาณคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเป็น เดี๋ยวจะอัปอัปเดตข่าวเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เข้ามาหกแล้ว มาลุ้นกัน ดูเวลาตรงนี้ครับ จะรับถอยหลัง โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอขอจบก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวเวลาผ่านไปเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ